เวลาเลือกซื้อรถเข็น คนส่วนใหญ่มักจะดูว่ารถเข็นรับน้ำหนักได้เยอะไหม ดีไซน์สวยไหม ล้อเข็นลื่นหรือเปล่า แต่เคยสังเกตกันไหมว่ารถเข็นคันนั้นผ่านมาตรฐานความปลอดภัยหรือเปล่า รถเข็นเด็กที่ปลอดภัยจริงๆ ต้องผ่านมาตรฐาน EN 1888 ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลจากยุโรปที่เน้นความปลอดภัยจากการใช้งานจริง โดยบริษัทผู้ผลิตต้องส่งรถเข็นไปทดสอบกับห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรอง และจะต้องทดสอบโครงสร้างโดยการพับกางหลายพันครั้ง เพื่อดูว่าสกรูข้อต่อทนไหม ทดสอบระบบล็อก เข็นอยู่แล้วล็อกหลุดไหม เบรกมั่นคงพอหรือเปล่า ทดสอบความมั่นคง ถ้าเด็กดิ้นหรือปีน รถเข็นจะล้มง่ายไหม และยังต้องทดสอบวัสดุ มีชิ้นส่วนแหลม มีสารพิษปนเปื้อนจากสีหรือผ้าหรือเปล่า และน้ำหนักสูงสุดที่ทดสอบได้ตามมาตรฐานนี้คือ 22 กิโลเท่านั้น สำหรับการใช้งานได้ถึงเด็กอายุ 4 ปี ก่อนเลือกซื้อรถเข็น อย่าดูแค่ตัวเลขรับน้ำหนัก ให้ดูว่ารถเข็นนั้นได้รับการทดสอบจริง และมีใบรับรองตรงตามที่มาตรฐานระบุไม่เกินจริงด้วยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจแวะมาลองที่ร้านได้เลยนะคะ เรามีรถเข็นที่ผ่านมาตรฐาน EN 1888 ให้ทดลองจริงก่อนตัดสินใจค่ะ